สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกันอีกแล้วกับต้องสรวิศนะครับ วันนี้นำเหรียญนะครับ หลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาค เรียกกัน ว่าเหรียญ เหรียญยันดวงนะครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งเต็มๆก็ เหรียญราชาฤกษ์นะครับผม สร้างปี หนึ่งเก้านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสวยๆเดิมๆนะครับเอาพระแท้ๆนะครับผมอาจจะผ่านมือไปแล้วเราเราเอามารีวิวนะครับ แต่ถ้าหากว่าพระอันนี้ตกไปถึงมือใครแล้วมือ คนที่ได้ครอบครองแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ พระรีวิวตอนที่ยังอยู่กับผมอยู่นะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญสวยเดิมมากผิวประหลอดนะครับผม ประหลอดลุ้งเหลือบนะครับผม เนี่ยครับ ดูขอบตัดนะครับผม จำขอบตัดไว้ความเรียบร้อย เส้นฟันเฟืองขอบตัดเหรียญรุ่นนี้ก็เก๊ดีนะ เก๊ดีแต่ว่า ถ้าเป็นแล้วอ่ะ ถ้าเหรียญเราดูเป็นแล้วมัน เก๊ดีขนาดไหนเรา มันก็ต้องสงสัยอยู่ดีนะดูความเรียบร้อยของขอบตัดนะครับผม เนี่ยครับผม ดูปิ้นหู หูเจาะจะไม่ค่อยกว้างมากเท่าไหร่ครับผม เจาะจะพอดีพอดี ครับเดี๋ยวยังไง อันนี้มารีวิวนะผมยังไม่ได้บอกจุดแต่ว่า รีวิวเนี่ยผมก็บางทีผมก็จะบอก ประสบการณ์ที่ผม ได้ซื้อได้ขายอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะนี่ครับผม เนี่ยพอเหรียญเนี้ยพอเห็นผิวเนี่ยแท้เลย นะผิวแบบเหลือบๆมี ความสม่ำเสมอของผิวเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอกันนะมันจะ ด่างตรงนู้นด่างตรงนี้อันนี้คือเหรียญเดิมๆเลย พระเดิมมากๆสวยเดิมมากๆครับผม เนี่ยครับผมดูความคมชัดนะยังไงเดี๋ยวผมถ่ายอันนี้คือมารีวิวให้ชมกันนะ เผื่อครับผม เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเอามาคู่มาดูจุดกัน เนี่ยดูเส้นสายนะครับผม ธรรมชาติเส้นสายต้องดูธรรมชาติของเหรียญนะอันนี้ เนี่ยครับเนี่ยครับ สวย เดิม ดูเส้นผมหลวงปู่เนี่ย ตัวหนังสือนะครับเนี่ย เนี่ยครับผมธรรมชาติของเหรียญ โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวพระสวยๆเดิมๆให้ชมกันกับเหรียญหลวงปู่สีวัดเขาถ้ำบุญนาคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เหรียญภาพนิ่งให้ดูด้วยก็อาจจะ หูเหรียญปิ้นเหรียญขอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม เดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อๆไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม